เรื่อยนะครับน้ำนี่บริเวณนี้เป็นป่าข้าวโพดนะครับก็น้ำก็ท่วม เราจะเข้ามาบ้านหลังสุดท้ายนะครับที่อยู่บริเวณบ้านพูนทรัพย์นี้นะครับ ว่าได้รับผลกระทบอะไรบ้างนะครับตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับเราเดินเข้าไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนข้างในนี้ต้องการความช่วยเหลือแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นบ้านหลังสุดท้าย ผมค่อยๆเดินนะครับน้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว โอ้โหแล้วแกไม่ได้ตัดไฟเหรอไฟทำไมยังมีไฟติดอยู่อ่ะ
ไฟพี่ไฟ เราเซลล์ใช่ไหมพี่
ไปแมทนะ
โหแล้วเข้าทางเข้าทางไหนครับเนี่ย
นี่พี่
ใครมีเบอร์ที่ติดต่อกันได้มั่งไหม
พี่โทรไม่ได้พี่ มีสัญญาณ
เดี๋ยวผมดูก่อนว่า ซึ่งโดนน้ำเต็มๆเลย อยู่หลังเดียวด้วย แล้วเราจะเข้าไปไงครับคุณโอเนี่ยจะมีทางเข้าไปตรงไหนอ่ะ
ผมว่า ไปยากเพราะว่าน้ำไหลแรงมากครับดูทางแล้วเราเดินฝ่าไปอะไรยากมากครับ
อ๋อ
โอ้โหงั้นเราคง
โอ้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก็ ไม่เป็นไรถ้างั้นเราลอง
คุณนึก เบอร์เลยพี่
โน่นมี คนขยับอยู่
มีคนขยับอยู่ไหม มีคนอยู่ข้างด้านในไหมพี่สายใจครับ
สายจ้อย สายบอล
ว่าแล้ว
สายบอล สายบอล
เอาเบอร์มาพี่โอ เบอร์โทรศัพท์สายใจอ่ะ
มีสายป่านมาด้วยไอ้ห่า
นั่นแหละเอา เบอร์มาผมจะโทร
อ่ะดู
โทรได้ไหมครับ
โทรผมมีขึ้นแค่เดียวครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โทรเอง เบอร์อะไรนะ 089
089 830
830
676 706
6706ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
โอ้ยนี่ครับเสียแล้ว
เข้าทางไหนเข้าไม่ได้หรอกเด้อ
ครับ เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยว
สเวย์ก่อน เปิดโฟนมา
ฮัลโหลพี่สายใจ
เปิดโฟนดิ
พี่สายใจเป็นไงบ้างครับ
สบายดีไม่เป็นไรค่ะ
ก็ตอนนี้ผมมาอยู่ตรงเห็นไฟไหมเห็นไฟไหมผมมาอยู่บริเวณถนนบริเวณบ้านพี่เนี่ย เห็นบอก
นั่นแหละ
แล้วต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้าที่ส่วนของอย่างอื่นพี่ก็เก็บขึ้นบนที่สูงหมดแล้ว
เหรอแล้วนอนได้ไหม
นอนได้จ้า
นอนได้เนาะแล้วโอ้โหแล้วมาอยู่หลังสุดท้ายเนี่ยผมก็เป็นห่วงกันก็พากันเดินเข้ามาข้างในแล้วเราจะเดินออกมาหาได้ไหมเนี่ยหรือเข้ามาได้ไหม
ใช่เพราะว่ามัน
แรงลมแรงแรงไปไม่ได้พี่
ตรง ทาง
ถ้าแกโอเคแล้วเดี๋ยว
มีอะไรก็แจ้งไปที่ข่าวลำสนธิเลยนะครับ
จ้าเพราะว่าอันนี้อยู่สองคนกับลูก
โอ้ อยู่สองคนกับลูก
พี่ยศแกก็ไปนอนเฝ้าวัวอยู่นู้นกระท่อมปลายนาอยู่นะ
โอ้โห
เอาวัวก็ต้องเอาวัวออกจากบ้านไปเพราะว่าถ้าแม่เอาออกไม่มีที่อยู่อ่ะ
โอ้โหไงดูแลสุขภาพดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่
จ้าเพราะว่ามันน้ำมันล้อมรอบแล้วเกือบจะถึงไอ เข้าในบ้านอ่ะแต่พอดีมันยุบก่อน
ถ้ามีอะไรโทรไปที่ข่าวลำสนธิได้เลยนะครับ เราจะ standby รอตลอด
ครับผม ครับ
ครับ
เห็นแล้วแสงไฟนึกว่า ใคร
แสงไฟเข้ามาดูเพราะว่าโอบอกว่าพี่อยู่บ้านหลังสุดท้ายแล้วมวลน้ำมันค่อนข้างเยอะไงผมก็เลยเป็นห่วงกันก็เลยตัดสินใจเดินเข้ามาตอนแรกว่าจะไม่เดินเข้ามานะพอเห็นรู้ว่าเป็นหลังสุดท้ายเราต้องเดินเข้ามาช่วยเหลือ
ใช่
แต่ว่าไม่เป็นไรครับพี่ถ้าเกิดพี่อยู่ได้หรือว่าถ้าเกิดมีปัญหานะครับโทรไปที่ข่าวลำสนธินะครับ
มัน จ้า จ้าเพราะว่า
ครับผม เพราะว่าอะไร
เข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าตรงทางเข้ามาน่ะมันท่วมหัว
โอ้ทางเข้ามาเข้าท่วมหัวเลยผมว่าจะผ่าเข้าไปอยู่แล้วเมื่อกี้
ค่ะอยู่
แล้วกินข้าวกันยังกินข้าวกันยัง
มา กินข้าวแล้วจ้าพี่ก็จะอาบน้ำออกมาได้ยินเสียงโทรศัพท์เพิ่งอาบ
อ๋อ
เสียงผมเสียงผมเสียบอลเสียบอล
น้ำ
<laughs> โอเคพี่ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับมีอะไรโทรไปที่ข่าวลำสนธินะครับ
จ้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายงานสรุป
ครับตอนนี้นะครับก็คือสรุปคือ ผู้ประสบภัยที่อยู่ด้านในนะครับเขายังอยู่ได้อยู่นะครับถึงแม้จะเป็นหลังสุดท้ายเขาอยู่กับลูกสาว2คนนะครับ
โอ้ยลูกชายลูกชาย
แล้วก็ อยู่กับลูกชาย2คนส่วน สามีนั้นก็ไปดูในเรื่องของ วัวนะครับว่าไปเฝ้าวัวอยู่แล้วก็ดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำอยู่ว่า มันจะเกิดอะไรกับความเสียหายอยู่กับวัวหรือเปล่านะครับก็คือแต่ว่าเมื่อกี้ลองโทรไปแล้วนะครับพี่แกบอกว่าไม่มีปัญหานะครับยังอยู่ได้เพราะว่าบ้านแกเป็นบ้าน2ชั้นสูงนะครับยกชั้นสูงซึ่งพรุ่งนี้ถ้าเกิดสถานการณ์น้ำแบบนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเช้าๆเราจะเข้ามาช่วยเหลือท่าน ถึงบ้านเลยนะครับเพราะแต่ตอนนี้เราไม่มีในเรื่องของอุปกรณ์ส่องแสงสว่างแล้วก็ ไม่รู้ว่าน้ำระดับน้ำจากเนี้ยไปตรงนู้นน่ะลึกแค่ไหนนะครับเราก็เลยตัดสินใจที่จะถอยทัพออกมาก่อนนะครับยังไงแล้วก็สำหรับคนที่ติดตามข่าวนะครับติดตามข่าวรับผลที่อยู่นะครับตอนนี้ก็ยังไงก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจไว้ด้วยนะครับจะได้ติดตามข่าวของเราอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ไม่ขาดตอน
มีอะไรแจ้งเข้ามาเลย
แล้วก็มีอะไรนะครับตอนนี้คือระดับน้ำผมไม่รู้เลยว่าบริเวณไหนระดับน้ำมากน้อยแค่ไหนนะครับมีอะไรแจ้งมาที่ข่าวลำสนธินะครับข่าวลำสนธิยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในอำเภอลำสนธิของเรานะครับความเดือดร้อนของท่านก็เหมือนความเดือดร้อนของข่าวลำสนธิเหมือนกันนะครับยังไงก็ติดต่อเข้ามาที่ข่าวลำสนธิได้เลยนะครับส่วนผมตอนนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ